ทุกคนเคยคิดกันไหมครับว่า ChatGPT นั้นสามารถแนะนำฮีโร่ในการไต่ rank ให้กับเราได้หรือเปล่านะครับผมก็เราก็จะเริ่มจากการ prompt นะครับว่าลองตรวจเช็คว่า ChatGPT เนี่ยรู้จัก อาร์ โอ วี มากน้อยแค่ไหนนะครับผมในการถามมันไปว่าคุณรู้จัก อาร์ โอ วี หรือเปล่า จากนั้นนะครับเราก็เลยลอง prompt ไปนะครับว่าให้ลองแนะนำนะครับตัวละครหนึ่งในเกมสำหรับการชนะเกมให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมพร้อมบอกไอเทมนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งของตัวละครนั้นมานะครับว่าให้เล่นตัวละครไหนตำแหน่งไหนแล้วก็ไอเทมแบบไหนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งทาง ChatGPT นะครับผมก็ได้ออกแบบนะครับว่าอาฮีโร่ที่เหมาะกับการไต่ rank ง่ายที่สุดแล้วก็ชนะง่ายที่สุดก็คือฮีโร่อย่างเช่นตูเลนเองครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าถามคนปากเปล่าหรือถามคนที่มีประสบการณ์ในการเล่นมันก็จริงในระดับหนึ่งนะเพราะว่าตูเลนเป็นตัวที่จ่าย damage ค่อนข้างดีแล้วก็ไอเทมสำหรับ ChatGPT ที่ออกมาก็ประมาณนี้นั่นเองเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม อาร์ โอ วี ราคาถูกและปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ re-season มาได้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมก็ตอนนี้ปัจจุบันผมอยู่ประมาณ สิบสี่ ดาวนั่นเองครับผมก็เอา ไอ ดี หลักมากดเลยนั่นเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าตูเลนนะครับเป็นตัวที่สามารถกดใน rank ห้องสูงๆได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวตูเลนเนี่ยมันก็เป็นตัวที่นิยมเล่นกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่เคยตก meta ไปซะที่เดียวนะครับมีการหยิบเอามาใช้แก้ทางตัวละครหรือหยิบมาในบางเกมนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เริ่มเกมมาเราก็เจอกับฮีโร่ mage ตัวใหม่ที่เสก wave ได้อย่างเช่นโกเวล่านั่นเองครับผมก็เอาจริงๆ creep พวกนี้อ่ะมันก็ค่อนข้างเคลียร์ยากนะแล้วก็ใน late game ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับผมก็ใครที่เจอมาแล้วคิดเห็นยังไงนะครับว่าตัวนี้เก่งหรือไม่เก่งสามารถคอมเมนต์กันได้เนาะช็อตนี้นะครับซิปกิ้งมาปุ๊บแล้วก็ยิง Thunder Boots นะครับเข้าไปใส่ตัวโกเวล่านั่นเองข้างบนนี้นะครับผมก็กะจะยิงมูราสโกยโหกิเข้าไปใส่ทางไอเลนดองแต่โคตรจะแรงนะเราก็พยายามเว้นระยะออกมานิดนึงนะครับผม ก็ช่วงต้นเกมช่วงกลางเกมนะครับผมก็มี fight เกิดขึ้นมาจำนัวแรงกันตลอดนะครับผมก็นัวกันได้ทั้งวี่ทั้งวันนะแต่ว่า fight นะครับผมจะเป็นฝั่งผมนะครับที่ได้เปรียบนะซึ่งอ่าไอเทมที่ทาง ChatGPT ออกมาเนี่ยก็เอาจริงๆมันก็เหมือนไอเทม meta ปกตินะแต่ก็ต่างที่ออฟออฟมาจีแล้วก็บางคนเขาก็ไม่ค่อยเล่น Boomstick กันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้นะครับผมจะลองออกไอเทมตาม ChatGPT ทั้งหมดทั้งรุ่นนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนไอเทมชิ้นไหนเลยนั่นเองครับผมก็พยายามออกไอเทมดูนะว่าโอเค ChatGPT แนะนำไอเทมให้เราได้มากน้อยดีมากน้อยเพียงไหนนะครับผมก็ช็อตต่างๆนะครับผมในเกมก็มีการ fight กันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ fight นี้นะเรามี Vanguard อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ผมก็ยิง Thunder Boots นะครับเก็บไปหนึ่งตัวฮายาเข้าไปรำนะแต่โดนวิปยิงสวนมาแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือแค่โกเวล่าตัวเดียวกับ creep ที่เหลือเพียงเล็กน้อยนะแล้วตอนเนี้ยผมอ่ะคิดว่าผมอ่ะควรที่จะเป็นคนที่เข้าไปไล่โกเวล่าแล้วให้เรียวมานะครับแอบตีป้อมให้ซิปอมให้แต่ว่าหน้าที่มันต่างกันแล้วผมก็โดนไอ้ creep ของโกเวล่าระเบิดตัวตุยไปนะช็อตนี้นะซิปกิ้งว่าสวยแต่ผมโอ้โห คือมัน dark แบบพอดีอ่ะไม่งั้นโดน Thunderbird น่าจะล้มนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นผมที่ล้มกลับมาเองนะ ก็ตอนนี้นะครับยีน่าฟิกเข้ามาแต่ว่ามีเพื่อนผมดักอยู่ตอนนี้ก็เราก็ยิง Thunderbird เข้าไปจ่าย damage อยู่ที่แผงหลังนะครับผมก็พยายามให้ฮายาได้ฟรีแล้วก็ลำบิดมาแต่ทางเอรันดอร์ยังพยายาม split fight นะแล้วก็ fight นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็น fight ที่แลกกันไปอย่างละ สามสอง ประมาณนี้นะ ก็เพื่อนเราฮายาเตะก็โดนไอโกเวล่ามาแล้วตอนนี้เพื่อนเรานะครับเปิด dark นะแล้วก็ได้ dark มานั่นเองครับผมก็ได้ทางเอรันดอร์ไปนั่นเองแต่ว่า ก็เสียทางอ่า carry เรามานะครับผมช็อตนี้เราตัดสินใจว่าเออลองมาขึ้นเลนบนนะเพราะว่าเราเพิ่งได้กอดเมื่อกี้นะก็พยายามที่จะขึ้นบ้านแต่ว่าวิปตอนนี้ยิงค่อนข้างแรงนะครับผมเราก็พยายามจ่ายดามง damage นะก็ค่อนข้างแรงแต่ว่าเอเลนดอร์ออกของแก้เป็นนะแล้วก็ออกของกันค่อนข้างเยอะนะแล้ว skill ไม่ค่อยเข้าเลยเนื่องจากแบบเออออกประมาใจในช่วง late game มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมก็เราพยายามที่จะจ่าย damage ไปเรื่อยๆนะพยายามจ่าย damage อยู่ที่แผงหลังแล้วก็อ่าเบรกเพื่อนนะพยายามทำ skill นะครับโซนให้เพื่อนเราหนีนะครับผมซึ่งอ่าเหตุการณ์ภัยพิบัตินะครับกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะครับผมก็ดูว่าช้ากันอีกรอบนะวิบยิงมาสามขีดล่วงเลยนะครับผมก็ไม่คิดว่า late game มันจะแรงได้ขนาดนี้นะก็เลยประมาทไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ ไวภัยพิบัตินะครับยังไม่จบนะฝั่งตรงข้ามมาเอา dark ปุ๊บฉลามนะครับเก็บมาสวยนะแต่ว่าวิบยิงฉลามสองทีเคียวติดแล้วก็น่าจะล้มไปนะครับผมซับเกิดทันก็ไม่รอด ตอนนี้นะครับผมทีมผมเหลือแค่ผมกับเรียวมาเกิดมานะครับผมก็เราก็เก็บไปทางยีน่าไปได้แล้ววิบแม่งยิงมาสองทีผมจะตุยอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมในเกมนี้ว่าพยายามที่จะดึง creep ออกไปนะยิง Thunderbird เพื่อผลัก creep นะครับผมแล้วก็ไม่มีใครที่จะต้านทาน damage ของน้องวิบไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น defeat นะครับของทีมผมนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะก็ใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปเลยนะครับผมคิดว่า ChatGPT สามารถทำให้เราชนะเกมได้มากขึ้นจริงไหมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ